Hello Happy New Year ทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2565 ทุกคน ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในกิจการ เจริญรุ่งเรืองในกิจการ ประกอบสิ่งใดในทางที่ชอบ ในทางที่ถูกต้องชอบธรรม ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน มีแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน มีแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ที่เหลือทุกๆอย่างมันจะตามมา ไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไร ขอให้มีสติ ขอให้มีสติ แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทนะทุกคน สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนจ้า